Good morning. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในตอนเช้านะคะ ไม่ได้เจอกันนานมาก เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้ตามอำเภอใจได้แล้ว ก็เลยหยุดทำคลิปไปสักระยะหนึ่งนะคะ ตอนนี้จังกลับมาอยู่ที่กรุงเทพแบบ 100% แล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ายังรักการทำ YouTube เหมือนเดิม มีความรู้สึกในตัวเองว่าลึก ๆ แล้วอะเราก็ใจหนึ่งเราก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ อีกใจหนึ่งเราก็รักงานประจำที่เราทำอยู่ คือจะสามารถทำสองอย่างนี้ไปพร้อมกัน ถ้าใจมีความสุขนะคะ รอบนี้ก็เลยจะกลับมาให้ทุกคนดูว่าเราจะกลับมาทำยูทูบในไลฟ์สไตล์ที่แบบเป็น JANG.JEED เหมือนเดิมเนี่ย มันจะยังเป็นเราอยู่หรือเปล่า แล้วก็เรายัง enjoy กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไหม ต้องบอกก่อนว่าจะอายุ 28 นะคะ จะ 30 แล้ว แก่ไหมสำหรับแจงก็นิดนึงนิดนึง เพราะว่าพออายุเยอะขึ้น มันก็ต้องคิดมากขึ้น เราจะเป็นสาวสวยในวัย 28 ที่ และเด็กที่สุดนะคะ อุ้ย ผมพาดทรงอะไรเอ่ยหนู ก่อนหน้านี้แจงปล่อยเช่าคอนโดไปประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะ 2 ปีนิดๆอะแจงไม่ได้มาอยู่กรุงเทพอะแล้วก็กลับไปอยู่บ้านที่ลำปาง มีความสุขนะ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันค่อนข้างต่างกันมากๆ คือจะไปอยู่ลำปางอะมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบ โคตรเรียบง่าย โคตรสงบ โคตรแบบ healthy อะไปอยู่ที่นู่นคือแจงออกกำลังกายตื่น6 โมง คือเรามี routine อะเรารู้ว่าช่วงเวลานั้นเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วมันมีครอบครัว มีญาติพี่น้อง มีคนรอบข้างเราเยอะมากๆ ตอนที่แจงย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกัน ตรงที่แบบว่าเราอะจะเอายังไงดีกับชีวิตในวัยณตอนนี้ มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเยอะมาก ทุกอย่างคือการใช้ชีวิตคนเดียว แจงจินตนาการตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นอีกครั้งหนึ่งไม่ออก เพราะว่าตอนที่เราอยู่กรุงเทพอะแจงมี roommate จะรู้สึกว่า จะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ แล้วเรายังสนุก เรายัง enjoy กับการปาร์ตี้ การไปเที่ยวร้านเหล้า การมีเพื่อนเยอะๆ จะมีความสุขในช่วงเวลานั้นมากๆ ไปเที่ยวไปดื่ม คือมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถใช้ชีวิตตัวเองในตอนนั้นได้ เพราะว่ามันก็ยังเด็กอยู่ แต่ตอนนี้คือจะรู้สึกว่าตัวเลขของแจมาเริ่มเข้าใกล้เลข 3 มากขึ้น ก็นั่นแหละจะพยายามที่ทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ พยายามต้องใช้คำว่าพยายามเพราะตอนนี้ก็รู้ตัวว่า ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แม้กระทั่งการดูแลตัวเอง หรือว่า routine การออกกำลังกายก็พยายามทำให้มันมากขึ้น นั่นแหละค่ะ ชีวิต ทุกช่วงวัย เก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็มีความสุขกับมัน เสียงดังจะรู้สึกว่าตัวเองสวยมากทุกคนว่าปะดูดีๆดูอีกทีนึง มันจึ้งอ่ะคือเราก็ต้องหลงตัวเองเป็นธรรมดานะคะโอเคเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปตลาดวันนี้ทำข้าวซอยแล้วกัน ไม่เคยถ่ายคลิปทำอาหารเลยเหมือนกันนะคะโอเคไปดูมันจะ ยังไง อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมได้เวลา ออกตามล่าหาสมบัติในการทำข้าวซอยของเราจริงวันนี้ก็ไม่อยากจะให้เป็นคลิปแบบข้าวซอยก็มาดูไลฟ์สไตล์ชีวิตของกันประกันด้วยเป็นยังไงแล้วตอนนี้แบตกล้องจะหมด โอเค love so good เฮ้ยถุงอยู่ไหนวะ อุ๊ฟมันอยู่ไหนเอ่ย โอเคฉันเห็นแล้ว Get good Let's go ทำไปเพื่ออะไรเอ่ย วิธียูทูบเบอร์กดเงินก่อนนะครับ เชี่ย จบจึ้งปังโอนเงินเท่านั้นค่ะเพราะเอาจริงมากจะมีเงินสดอยู่ประมาณ15 บาท เอาเถอะเอาเถอะคือมันมีที่กดเงินแต่มันต้องเดินไปข้างหน้าไงร้อนไงคือตลาดเดินไปข้างหน้านะคะก็จะถึงแล้วไม่มีเงินสดอ่ะจะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้การใช้เงินสดมันก็ดูค่อนข้างที่จะแบบสะดวกนะ มากกว่าโอนเวลาที่เราไปตลาดแต่ตอนนี้รู้ป่าวว่าจะมาตลาดตอนเป็นเวลา 11:30 จะคิดว่าตลาดน่าจะวาย อันดับแรกที่จะต้องซื้อเนี่ยจะต้องซื้อเส้นข้าวซอยก่อนตอนนี้หาร้านไม่เจอ แบนๆป่ะคะ
ได้
ได้ไหมได้เหมือนกันโอเคก็ได้เสีย
ได้ได้
โอเคตอนนี้เราได้เส้นแล้วจะอยากได้อันนี้ครับ10 บาทเหรออยากซื้อผักแต่ว่าคุณย่าค่ะอันนี้หนูโอนได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหม ต้องการแคชอะตอนนี้ มันก็น่าเกลียดเนาะซื้อผัก10-20 บาท มาโอนได้ไง พอจะตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ซื้อผักที่นี่นะคะเดี๋ยวจะไปซื้อไก่กับผักที่โลตัสดีกว่าเพราะว่าจะได้ โอนเงินได้แบบเพราะว่าจะเกรงใจคุณป้าเขานะคะเพราะว่าเราซื้อแบบไม่เยอะมากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อที่โลตัสก็จบ อ๋อจะซื้อนี่ซื้อหอมแดงนะคะ1 อัน
เพราะว่า4น่องน่าจะพอแล้ว เฮ้ยทุกคนจะเปลี่ยนเอาหอมแดงอันนี้ดีกว่าที่มันแกะแล้ว อันนี้ไปเก็บ ตอนนี้คือแจงรู้สึกว่าแจงซื้อไปเรื่อยแล้วทุกคน คือแจงรู้สึกว่าแจงมองอะไรก็รู้สึกว่าในห้องแจงมันต้องมี คือตอนนี้แจง กลายเป็นมื้ออื่นๆแล้วนะคะ แต่ก็ซื้อไว้ก็ดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องซื้ออยู่แล้ว ต้องซื้ออะไรอีกอ่ะ และสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ อาชิโนโมโตะ เพื่อความอร่อยอาหารในบ้านคุณ แล้วดิฉันต้องซื้อเกลือไหมสักหนึ่งแมทช์ไหมมันก็ต้องมีเนาะเกลือเกลือใดๆ Crazy crazy จะอยากกินผัดกะเพราอ่ะ <gasps> จะลืมซื้อซีอิ๊วดำใช่เดี๋ยวมาแป๊บนึง I'm back มันเยอะมากเลยอะทุกคนแล้วตอนนี้จางจะ แบกไปยังไงเอ่ย คนตอนนี้จะเหมือนแบบเป็นซานตาคลอสแล้ว โอ้ my gosh Oh my gosh เป็นไงไปซื้อของที่โคตรเหนื่อยทุกคนดูหน้าดิ สนุกดีค่ะ คือ มีของเยอะมากน้ำมันพืช ลืมอ่ะ ลืมน้ำมะนาว ซีอิ๊วดำแล้วก็มี อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ซีอิ๊วดำ อันนี้ อ๋อ black sauce this is a black sauce What the fuck ทุกคน จางเอาซีอิ๊วดำมา2 ขวดเลยอ่ะ จางนึกว่านี่คือซีอิ๊ว ขาวปกติ เลิศ เลิศ ใช้อันนี้แทนละกันนะคะ Oh my god มันเบอร์อะไรขนาดนี้วะแม่งแล้วก็ จริงๆมันคนไทยชอบหวานอยู่แล้วทอดกรอบซื้อมาทำไมซื้อไว้ก่อนอันนี้ต้องใช้ทุกบ้านอยู่แล้ว อันนี้จะทำอะไรไม่รู้ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วน้ำพริกข้าวซอยคุณไม่ซื้อเหรอคะ เมื่อวานแม่หนูส่งน้ำพริกข้าวซอยมาให้คนตอนนี้จะปวดแขนมากดูแขนจะเป็นรอยเลยอะ เรามันนักกล้ามอยู่แล้ว ว้าย ดัน คือจะรู้สึกว่าข้าวซอยมันขาดมะนาวไม่ได้ว่ะเดี๋ยวจะขอลงไปซื้อมะนาวที่ CJ More แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับขึ้นมารอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา อันยังเชียว ไปซื้อแค่มะนาวจริงๆงงมันลดราคา ได้มะนาวมานะคะ หมูยอ เส้นแก้ววุ้นเส้น ซื้อมาก่อน ค่อยว่า เรียบร้อยค่ะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วตอนนี้ session ของการทำข้าวซอยของแจงเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มจากที่อย่างพร้อมแล้วทาดา นี่คือผงข้าวซอยที่เหมือนกับผงกะหรี่อะทุกคน อันนี้น้ำพริกข้าวซอย ก็คือว่าเวลาแจงจะทำข้าวซอยหรือว่าทำน้ำเงี้ยวอาหารเหนือเนี่ยจะให้แม่แจงซื้อมาให้จากลำปางนะคะไม่รู้สิทำไมปัญหาใหญ่ตอนนี้คืออะไรรู้ปะ ไม่มีหม้อใหญ่ๆอะดังนั้นแจงจะต้องใช้หม้อนี้ในการทำไปก่อนแจงจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยของแจงก่อนนะคะอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของแจงที่แจงเคยทำนะคะคือแจงเคยทำมาก่อนอยู่แล้วเนาะก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นคนทำข้าวซอยอร่อยบอสซานน่าจะใช่น่าจะใช่อาจจะทำอร่อยที่สุดแล้วในอาหารเหนือ เฮ้ย นี่คือได้แล้วถูกไหมทุกคน อันดับแรกอะคือเราจะต้อง ผัดอันนี้ก่อน คือจริงๆมันเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลย มันง่ายมากถ้าเรามีน้ำพริกอะ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนแป๊บนึง <coughs> เลิศ ว้าว ให้มันแบบแตกมันอะทุกคน perfect เป็นการทำที่วุ่นวายมาก แล้วก็คนให้กะทิมันแบบหอมๆ ตอนนี้จังเริ่มได้กลิ่นละ ลาลาลาข้าวซอยของฉัน ผงกะหรี่ คือบางคนอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เดียวพอไม่ต้องเยอะ กลิ่นหอมมาก นี่คือมันแบบมันเริ่มแตกแล้วเราก็ต้องเริ่มคนๆมันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพราะจะรู้สึกว่ามันข้นเกิน กลิ่นหอมมากตอนนี้คือกลิ่นแบบ น้ำตาล ปี๊บนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงก็แล้วกัน ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพิ่มอันนี้สักเล็กน้อยนะคะขออนุญาตนะคะนิดเดียวนิดเดียวดูนิดเดียว แค่นี้แหละ สำเร็จแล้ว Oh my gosh ขอชิมในรอบที่1ก่อนนะคะ อีกรอบ เป็นการ แบบ งงๆอยู่ perfect perfect แต่ขอเพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นการเติมรอบสุดท้ายของแจงแล้ว ก็เดี๋ยวให้น้องตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เราก็จะมาชิมความอร่อยกัน เหนื่อยขนาดนี้ต้องอร่อยแหละ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแจงจะไปทอดพริกนะคะทุกคน เพื่อมาตำเป็นพริกป่น ตกใจ จะเอาน้ำมันนะคะ ที่ทอดใส่นิดนึง เริ่มเป็นน้ำพริกข้าวซอยแล้ว เนี่ยแหละทุกคน เราต้องการที่จะแบบเก็บเส้นไว้นานๆ ทุกคนคือทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีความสุขมากเลยที่จะได้ทำอาหาร ถึงแม้มันจะวุ่นวายมากจะเป็นคนที่ทำอาหารช้ามากทุกคน จะกินเยอะๆเลยนะคะ เป็นข้าวมื้อแรกของเรา ก็ประมาณนี้ จะเริ่มไก่หนึ่งชิ้น <gasps> ไก่ชิ้นใหญ่มาก ชอบเปรี้ยว พริกนี้ดูเหมือนจะเผ็ดนะคะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่ ใส่แบบพอไปนิดนึง มะนาวกับพริกก็โอเคแล้ว โอ้โห ฟ้าร้อง โคตรอร่อย ใส่อันนี้ด้วย ทางชอบหอมแดงมาก หอมแดงโคตรอร่อย อุ้ยฮะ หอมแดง มันโคตรอร่อย ไม่ได้อวยตัวเองนะ คือจะภูมิใจตัวเองมาก เอาจริง มันอร่อยอะทุกคนดูดิ ขาเบอเร่อเบอร่า โคตรจะเปื่อย เดี๋ยววันไหนที่แบบว่างานของแจนทุกอย่างมันลงตัวแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้ามีเวลาแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินอาหารกัน แบบสตรีทฟู้ดอะไรเงี้ย หมดแล้ว <sighs> คุ้มค่ากับการที่ทำมา 3 ชั่วโมง ไปค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ จะไปไหนทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ กลับมาแล้ว come back ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ติดฟันอ่ะ ไก่อ่ะ